บอกก่อนว่าเราเนี่ยได้มาถึงบุรีรัมย์แล้ววันนี้เป็นวันซ้อมพี่ก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้เราจะมารับลูกรักสักหน่อยนี่ครับน้องๆ เค อาร์ ของเรามาแล้ว เฮ้ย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  เอาเปล่า เอามาละ เอาเอาเอาไปไปดิไปดิ โอเคครับก็ต้องกราบคุณสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักโอ้ยแล้วขี่รถแข่งมาทุกคนก็ในวันนี้นะครับผมอยู่ผมแล้วกับป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับน้องๆวันนี้อาจจะแบบว่าเสียงดังแบบว่าดังชิบหายไม่รู้แบบดังอ่ะรถมันแข่งกันแล้วใช่ไหมช้างคือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยได้มาถึงบุรีรัมย์แล้ววันนี้เป็นวันซ้อมแล้วพี่สจเนี่ยก็เดี๋ยวแกจะไปซ้อมใช่ไหมพี่ก็เลยถือโอกาสว่าวันนี้เราจะมารับลูกรักสักหน่อยลูกรักของเราว่าเป็นคันไหนมึงพูดมาดิช้าง
ก็น้องแดงทีม
ใช่ เค อาร์ วันนี้เราจะมารับ เค อาร์ ครับน้องๆแต่ว่าไม่ได้ มันเร็วจังวะทีนี้ เรามี X Fighter ต้องขอบพระคุณยามาฮ่านะครับวันนี้ตอนแรกกูกะว่าจะมาแข่งนะเว้ยเอาเว้ยแต่ไม่ได้อะไรหรอก
แล้วทีนี้ล่ะ
ฮะไม่ได้ไม่ได้อะไรทีนี้เราจะไปรับ เค อาร์ หน่อยไปดู เค อาร์ กันหน่อยไปไปเลยไปเลยโอเคครับน้องๆตอนนี้เราก็อยู่คู่ปรับของเราแล้วอะครับโอ้ยอันนี้สี่วาล์ว เฮ้ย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  อะไรนะ เค อาร์ กูเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปเอาเนี่ย
ไม่สายไปเลยเนี่ยเราเราเข้าสนามแล้วน่ะ
เข้าสนามแล้วเหรอวันนี้เสียงแม่งโคตรดังเลยเฮียเอางี้เดี๋ยวเราไปเอา เค อาร์ สวัสดีครับพี่วันนี้พี่พร้อมแข่งมากแค่ไหนครับ
เมื่อไหร่จะถึงเวลาวะอยากกลับบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอา เค อาร์ มาให้พี่ขับกลับไปแทนได้ไหม
ได้
มันไม่มีคนไปส่งเลยมันต้องเดินไปเอาเนี่ย
เค อาร์ เหรอ
เออ
รถไม่แรงกูไม่ขับ
โอ้โหเดี๋ยวลองดูเลยไปเราไปเอาครับไม่แรงเฮ้ยเฮียบอล ไอ้เฮียนี่แหละที่มันแอบไปตีหลีครับคนนี้นะครับน้องๆนี่นี่นี่คนนี้ครับพี่เฟิร์สครับนี่ครับช่างเฟิร์สในตำนานวิ่ง สองร้อยห้าสิบ จี คนไหนครับคนไหนครับ
ไอ้ลิฟยังไม่มา
มันไม่มาเหรอนี่น้องๆคือบอกให้คันนี้ลงแข่งสองร้อย สองร้อยอะไรนะสองร้อยหนึ่งเมตรเหรอสองร้อยหนึ่งก็นี่ครับน้องๆ เค อาร์ ของเรามาแล้วคือรถพี่เสร็จยังครับเนี่ย
เสร็จแล้ว
พร้อมแบบว่าพร้อมส่งงานไหมนี่
ก็พร้อมปะทะครับน้องๆ
ปะทะใครดี
ใครก็ได้ได้หมดแหละได้หมดได้หมด
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนชิบหายเลยสัตว์เอ้ยเฮ้ยอันนี้คือแบบว่าสตาร์ทสตาร์ทได้เลยเพราะว่าพี่สจเขาแบบว่าเขาอยากแบบว่าเห็นเขาหน่อยว่ะ
อะไรอะไรอะไร
มาเดี๋ยวมาเลยเลยปะแล้วมัดไฟไปไหนอะ
ไม่ใส่มันแรงแล้วไม่ต้องใส่
มันแรงแล้ว
คือมานู่น
เฮ้ย กำลังจะขี่ไปหาเลยเนี่ย
เหงื่อท่วมเลยเป็นไรเนี่ย
ไม่ติด
ไม่ติดก็ไม่ต้องขี่เปิด off run ยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เปิดแล้ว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 
ไอ้คิวกูเข็นตายเลยเงี้ย
เอา พร้อมบวกเลยครับวันนี้
ขอใส่เดียวได้ป่ะ
นี่ครับน้องๆกูดับก่อนคือวันนี้ไม่ต้องบอกไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วก็แบบว่าพร้อมเจอคันนี้ครับ
ยังไงนะป๋ายังไง
วันนี้ก็แบบว่าเหงื่อแตกแบบพร้อมบวกอะครับ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไม่ผมจะบอกว่าลุงเอ็กอะแกขับรถ
จะไหวไหม
ตั้งแต่ตั้งแต่พี่ยังแบบว่าปั่นจักรยานอยู่เลยอะ
โอ้โหโคตรขิงอะครับน้องๆเอางี้ถ้าวันนี้ไม่ไหววันนี้มันมืดแล้วพรุ่งนี้เจอกันเลยดีกว่า
อ่าลุงเอ็กเอา
พรุ่งนี้ระบบแว้นต้องแบบต้องการมาท้า
ขนาดจอดล้อหลังยังนำรถพี่อะคิดดูเอานี่คิดดูขนาด
นี่เป็นไง
อ๋อนี่นี่มึงถอยนี่มึงถอยหลังออกเหรอครับ
จอดอะ ขนาดจอดอะขนาดถอยหลังก็ได้ถอยหลังก็ได้
เฮ้ย ใช่เหรอเอา
ถ้าเดินหน้าเนี่ย
เอางี้ดีกว่าไปไปเลยดีกว่าไป
เอาอะไรนะ อะไร ไปไหนอะ
เอาหวดกันเลย
ไปไป
เอางั้นเลยเหรอ
เอาไปเลยไปตรงไหนอะตรงไหนอะ
เอาเลย
จะเอาเลยเหรอ
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเงินเอาเงินมาเลยฝั่งละแสนนะฝั่งละ
เอานี้กว่าไว้พรุ่งนี้กว่า
เอาเงินฝั่งละแสนเลยเหรอ
แสนอ๋อสตาร์ทสตาร์ทเบิ้ลขู่ดิเบิ้ลขู่
พี่เบิ้ลกล่องตัดแบบผมได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่คือบอกเลยถ้าเบิ้ลกล่องตัดนี่นะวัดฟงวัดไฟพังงดไอ้เหี้ยที่หมายเฮ้ยเอางี้ดีกว่าพรุ่งนี้ออกกันไปเลยใครแพ้ต้องอันนี้ของแพ้ใช่ไหมครั้งที่แล้วที่บอกว่าใครแพ้โดนลงโทษใครแพ้เลี้ยงอาหารชุดใหญ่หนึ่งชุด
นี่
ผมไม่รู้แหละผมกินฟรี
โอ้
เลยครับเต็มที่
ย
ต้องยกให้ลูกเอ็ก
เอาหรือเปล่าล่ะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูตังค์ในกระเป๋าก่อน
อะไรนะ
เออ
ไม่ใช่แล้ว
พี่มาเงินกระเป๋าผมเนี่ย
เช็คเงินกันดิ
นอกนอกจากอาหารนี่มีอย่างอื่นอีกป่ะ
เฮ้ย
พันห้าพันห้าพี่พันห้าเขาบอกว่าบุรีรัมย์
เลี้ยง นี่จะ
พันห้า
เด็ด
เลี้ยงอะไร
ค่าอะไรพันห้าค่าอะไร
ไม่รู้
ซูชิ
ค่าอะไรโอเค
ชิ
อ๋อซูซูชิซูชิ
อ๋อมีซูชิเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ช่างวิทย์จัดการซูชิ
อาจจะมีป่ะเฮ้ยไรประวัติเปียกแล้วนั่งอะไรเดี๋ยวมึงไปดูนี่เนี่ย
ไม่มีรถกับเขาก็นั่งดูไงพี่
สายชิวไปไหนสายชิวอ่ะพี่ชายอ่ะอยู่ในอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยวนี่ก็คือประวัติเปียกเองเนี่ยไม่เคยเจอนะแม่งนั่งอยู่นานแล้วกูก็งงอยู่เหมือนกันเนี่ย
อะไรนะพี่ไม่มีก็นั่งดูใช่ไหม มีก็นั่งดูไง
เอาแล้วถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีก็ใส่กับพี่ไงเอาได้ปะล่ะเอาก็ล่ะ
เอาก็ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว รถกูไม่มีสตาร์ทยืนเฉยหรอก
เอางี้ดีกว่า คันไหนหัวเนี่ยคันไหนหัวเนี่ย
อ๋อคันนี้ครับ
ไม่ต้องเถียงกันคันนี้เบิ้ลตัดได้ด้วยคันนี้เบิ้ลไม่เห็นได้ตัดเลย
อะไรอ่ะ มึงจะเบิ้ลตัดยังไง
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
ขอดูคันนี้ว่าจัดหน่อยเอาตัดได้ได้ได้ตัด
ตัดไหมตัดพอไหมมึงยังยาวอีกเหรอ
อะไรนะอย่างนี้โดนอย่าง
เอาอย่างนี้โดนอีกเหรอ
ไม่ทำไมเสียงมันแปลกๆครับพี่เหมือนมัน
มันอู
มันมันลูกใหญ่หรือเปล่าคันนี้
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ครับลูกนี้ลูกเดิม
รถผมมันจะเป้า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  บอกกันแล้วแหละ
โอเคเอาอย่างนี้น้องๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็เดี๋ยวคือวันนี้บอกเลยว่าลูกรักของเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตขี่กลับไปที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามาละ เอาเอาไปไปดิไปดิ
เอาอีกแล้ว
วายเยอะเหรอ
ไปแล้วเหรอพี่เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ว่า
เอ๊ะสเก็ตติดง่ายจังอะ
กว่า
กูอยาก
กว่าจะเข็นติดเข้าไปถึงนู่นแล้วหน้าสนามแล้ว
กูต้องเช็คเราต้องเช็คก่อนนะผมว่ามันติดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เนี่ย เออ
มาสู้ดิบัง
เอางี้ทุกคนไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้คือมันขับกลับแล้วเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่าเราไปเจอกันที่บ้านพักเลยเราไปดูกันหน่อยว่ารถ ทำไมมันมีแต่คนขิงจังวะไอ้เหี้ยโอเคเอางี้เดี๋ยวเราไปกลับไปคุยที่บ้านกันเลยเพราะว่าแม่งเสียงแม่งดังโวยเวกโวยวายไปหมดไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เราขับเจ้า เค อาร์ กลับมาแล้วนะผมไม่ได้เป็นคนขับหรอกคือมันไม่มีคนขับรถตู้เป็นไงนี่ครับ
อ้าวทำไมทำไมเอาขึ้นหลังรถเนี่ยพี่
มีคนนี้ ไม่ครับคือมันไม่มีที่จอดป๋าก็เลยเอาฝากหลังรถหน่อย
นึกว่าแอบนึกว่าแอบ
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบ
รถเอ้ยรถรถใครแอบ
ไม่มีรถใครจะแอบอ่ะ
ไม่มีเหรอ
เออ
ยังไม่มีคนแอบ
ไม่มี
เฮ้ยคนแอบเนี่ยอาบอกไปดิว่ารถพี่เป็นไงเองบอกไปดิ
เลย เฮ้ยมันดูดเป้าเป้าเลยนะพี่
ดูเป้า
เวลาเวลาเราเร่งใช่ไหมนั่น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 แปดอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเลย
เอาเอามึงเสียงอะไรเนี่ย เค อาร์ อุ้ยเอาลุงเอ็กซ์ถามหน่อยเป็น
รวมรวมกันแล้วเอาทั้งสี่ทีมกับสองทีมรวมกันแล้ว
อ่าเป็นไงมันมันมันไง
มันต้องแอบมันต้องแอนแอนแอนดิ
ขี่ขี่ดีขี่ดี
ดีๆเลยเหรอ
ดูดมันดูดปูดเข้าไปเลย
แต่เมื่อกี้ผมยกล้อแดกหน้าสนาม
แต่ผมรู้สึกว่าห้าสามจะแรงกว่านะถ้าเป็นวิ่งแบบเนี้ย
ทุกคนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมผมขี่ไปรอบนึงแล้วนะคันเนี้ย
คือ คือคือผมไม่เข้าใจเลยเขาเขาโกหกหรือเปล่าเนี่ย
ผมขี่ไปรอบนึงแล้วคัน
ไม่ไม่ผมพูด
ไม่เคยขี่เหรออ่ะเป็นขี่เป็นไงช่างวิทย์
นี้จริงๆเฮ้ยดึงดึงดึงแรง
ดึงจัดเลยอ่ะอ่ะแล้วพรุ่งนี้คิดช่างวิทย์คิดว่าพรุ่งนี้ผมจะแดกไอแชมได้ไหมเนี่ยไอแชมกับไอ
ดึงแรง
ก็ก็น่าจะยากอยู่พี่
ช่างเนี่ย ยากอยู่อ่ะโอ้ลูกเอ็กซ์ยืนไกลๆก็ได้ให้แบบว่าเห็นมุมเลยไม่ได้
ยาก
เห็นครบเลยเหรอ
ไม่ต้องหัน เออเห็นครบไปเลย
แต่ผมผมว่ายากอยู่ถ้าจะกินผมนะ
อย่างเงี้ยนะ
ทำไมมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันมีโคราชอ่ะมันอาจจะอร่อยแต่มันอาจจะรสเด็ดแสบคอนิดนึง
เอายน่าจะเคี้ยวอร่อยแล้วดูทรงละ
ไม่ไม่เชื่อก็ถามลุงเอกดูใช่ไหมลุงเอก
แม่นแล้ว
เป็นแล้วเลยอ่ะโอ้ยช่างวิทย์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อะไรอะไร
อะไรพี่
ดูตังค์ก่อนว่าลงฝั่งไหนดีวะ
เอาเยอะ เอา
ตังค์อยู่สามร้อยเอง
อ่าถ้าเป็นผมกับไอ้แช่มาช่างวิทย์ลงใครเอาเอาสี่วาวกับ เค อาร์ นี่
ไม่ถ้าเลือกการครับก็ต้องยกให้ผมอะพี่ผมบอกแค่นั้นแหละ
เออมันก็ต้องลองมันปะ
อันนี้ผมก็ต่อให้นี่ผมต่อให้เลย
ก็ใช่ไงคือคือคนคนขับออกเป็นแต่เป็นสี่วาล์ว
จะจะพูดยังไงดีอะ เอางี้กว่าถ้าเรารู้เลยนะว่าจะเลือกใครถูกปะใช่ครับ
เออ อ่าเลือกใครอ่ะลองบอกลองบอกอ่ะน้องๆลองทายดิว่าระหว่างพี่กับแชมเนี่ยใครจะออกได้ดีกว่ากัน
ก็
เออ
ผมก็ไม่ต้อง
อย่า อย่าให้พูดเลย
เอาถ้าเป็นพี่แบงก์ก็บอกว่าพี่แบงก์จะบอกงี้ ก็ไม่ได้แอคอะ พี่แบงก์จะบอกงี้เลยเอาจริงเอาจริง
เอออ้าว
เอาเอางี้ป่ะล่ะส่งผมเป็นตัวแทนก็ได้นะ
อะไร เฮ้ยไม่ไม่ต้องการไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่วิทย์อะรอบวกกับผมดีกว่าพี่พี่อยู่เฉยก่อนเดี๋ยวพี่รอบวกกับผมเลย
เดี๋ยวผมเอง เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่ต้องถึงมือลูกพี่หรอกคือแบบว่าเอาไว้รอไป แอล อี ดี คันโกโก้แบบว่ากลางๆน่ะนะ
ใครวะก็ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครอ่ะ
เฮ้ย แอล อี ดี กลางๆไอ้สีเทาๆวะพี่
เฮ้ย
เออเออสีเทาสีเทา
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อที่ว่า
ลูกอะไรนะลูกอะไรนะ
อุ้ยลูกใหญ่นะไม่ใช่เจ็ดสิบหลักเจ็ดนู่นเหรอกันนั้นอ่ะ
เอ เฮ้ย โอเคทุกคนก็เอาง่ายเลยลองทายมาที่ว่าใครเชียร์แชมป์อ่ะบวกหนึ่งเลยหรือเชียร์ป๋าเฟรมนะบวกสองดูดิมันจะมีคนเชียร์กูไหมวันนี้โอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ก็ฝากติดตามช่างวิทย์รามินทาสามร้อยหกสิบองศานะครับผมถูกไหมเนี่ย โอ้โห แล้วก็แชมเปี้ยนนะครับผมแล้วก็อ่าอะไรนะช่างซิ่ง
สั่งซิ่ง
แล้วก็ขอบคุณตากล้องนะครับผม X Flipter X X X Flip นี่ แม่งได้ท่าแล้วอะไรเงี้ย
เฮ้ยได้เลยได้กันหมดเลยโอ้ไม่น่าโดนสจล้อเลียนเลย
เอออย่าลืมนะเชียร์ใคร เชียร์ใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย